นี่ค่ะพี่จะจะคุยกับพี่เจ๊ค่ะไหม
บอกให้เจ๊มา
อ๋อบอกให้เจ๊มาว่ะ
ปล่อยเจ๊มา
อ่าได้ได้ค่ะแต่ว่าแต่ว่ารอนิดนึงนะคะสะดวกรอไหมคะ
เอ่อถ้าเกิดว่ายังไงให้เอาเอกสาร อ่าการค้าหรือเอกสารประจำตัวต่างที่จ้างงานนะครับตามไปที่สน.ลาดพร้าวนะครับถ้าเกิดมาไม่ทันนะครับ
เอ่ออันนี้จะเอาน้องเอาน้องคนไหนไปคะ
อ่าน้องผู้หญิงครับเพราะว่าเหตุซึ่งหน้าเจอน้องผู้หญิงครับ
เพราะว่า
พี่ แล้วก็มาแสดงตัวสักคนเซไปยืนรออะไรนั้นสามคนแล้ว พี่ก็อยู่ทั้งสองคนแล้ว อีกคนหนึ่งมือนี้ไม่ได้หรอ
ก็ต้องจับทีละร้านนี่ผมไปจับ
พอสองร้านก็อีกสองคนก็อยู่ได้แล้ว
เมื่อกี้ให้อันนี้โทรไปแล้วเจ๊บอกว่ารอแป๊บนึงอ่ะ
ก็โทรเอานายจ้างมามาแสดง
เอาโทรหาเจ้าของร้านหน่อยพอดีพี่เขามาลองเรียนว่า
น้องน้องคน
ค่ะ
คนคนนี้รับเงินครับโนต้องไปแทนนะ
ไม่เพราะพอดีว่าแฟนไปอันนี้แล้วหนูก็เลยเฝ้าร้านให้แป๊บนึง
มันไม่มีหลักฐานโลก มันไม่มีหลักฐานว่าคนนั้น
ก็นั่นไง
มันไม่มีหลักฐานว่าเป็นคนนั้น
เพราะว่าพอดีว่าหนูรอไปรับลูกแล้วแฟนไปซ่อมโทรศัพท์ให้แป๊บก็เลยเฝ้าให้
แฟนเราเป็นคนไทยไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็น
อ่าแล้วใครเป็นนายจ้าง
นายจ้างกำลังมา
อ่าอ่าก็พี่เขามาร้องเรียนว่าว่าเราเป็นคนต่างด้าวมาขายของขายของนะ
อ๋อครับผม
อ่ะอันนี้คือเป็นพี่เขาขายเพราะพอดีหนูเป็นแฟนเขาก็เลยแบบมาเฝ้า
อ่าใช่ใช่เอาเอานายจ้างมาเจ้าของร้านมา
เออเดี๋ยวนะ คือ น้องไปมันหลักฐานเป็นแบบนี้นะลูกมันไม่มีหลักฐานผู้ชายได้จับผู้ชายไปจะเอาหลักฐานที่ไหนอะลูก นะ
ค่ะได้ค่ะพอดี
โอเคนะ
หนูก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้อ่ะหนูอ่ะแค่แบบดูแลลูกแล้วรับลูกส่งลูก
เดี๋ยวหนูไปคุยกับตำรวจที่สนนะ
ได้ค่ะ ปีพิวโทรหาให้พี่ไปรับลูกมาให้หน่อย
ไป ดูร้านนั้นเอาไว้ผมวิ่งหนี
ไม่อยู่แล้ว
ฮะ
หายไปแล้ว ก็ตำรวจเขาก็ยืนเฝ้ามาสามคนแต่ว่าเขาก็ยังถามผมว่า
ปี
หายไปไหน
อันนี้มีซิมไหมอ่ะปีผิวให้มา
คนขายหายไปไหน ไหนอะตอนนี้ก็ไม่เห็นอยู่ที่ร้านแล้ว
เอาเครื่องน้องให้มาเลย
มันอยู่ข้างล่างเปล่า
ก็พี่
โทรหา
ไม่รู้พี่เขาพี่เขาก็ยืนอยู่กันสามคนนะ
ยืนยาวสามคนแต่ปล่อยผู้ต้องหาย
อ่า
เนี่ยตอนนี้อยู่ไหนอะ
ค่ะ ได้ไหม
อืม
ทั้งสองเลยนะรบกวนหน่อยนะ
ฮัลโหล
ตอนนี้เลี้ยงอยู่ที่ร้านนี่แหละพอดีว่าเฝ้าร้านให้พี่นะแป๊บนึงแล้วเลี้ยงเขา
หาไม่เจอเนี่ยหาให้หน่อย
อืม
หาเจอตอนนี้ จะผ่อนตังค์ให้เขาไง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจ้าหน้าที่เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันที่โรงพัก
นี่นัดมันไปซื้อโทรศัพท์ไอ้แต่ไงโทรศัพท์พัง
อ่า
อืม แล้วมาจับตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด
ไปแล้วไป
อันนี้หนึ่งล้าน นะฮะ แล้วก็ ร้านนี้เห็นอยู่ตรงหน้านี้ พี่สิงห์ดำเคยมาลงแล้วครั้งหนึ่ง จับแล้วครั้งหนึ่งอ่ะก็ปิดไปสักประมาณได้ สองสาม อาทิตย์ แต่แล้วเขาก็กลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มาจับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผู้ต้องหา หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ฮะ เพราะว่า <chuckles> ถ้าได้ดูไลฟ์ตลอดแล้วเมื่อกี้นี้ก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ทั้งสามท่านฮะยืนเฝ้าอยู่ แต่แล้วผู้ต้องหาก็หายไปไหน แล้วก็ไม่รู้เจ้าหน้าที่เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผู้ต้องหาหายไปไหน กูเองประชาชนเองกูก็งงเหมือนกัน อา ก็ ก็เป็นไปตามภาพนะครับ อ่า สน.ลาดพร้าวครับผม อา อันนี้พี่โอมนะครับ อืม อ่า ต้องขอโทษด้วยนะถ้าเกิดผมไม่ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์อะไรนะครับ รู้สึกแบบผมมองไม่ค่อยเห็น อ่า ตัวหนังสือเท่าไรครับ <chuckles> สายตา ไม่ได้ใส่แว่นครับผม <chuckles> ครับ
เนี่ยนะคะ
คือ ถ้าได้ดูไลฟ์ของพี่โอมก็บางทีอยากให้สังเกตของการทำงานเจ้าหน้าที่ของแต่ละพื้นที่ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ อืม นี่เรามีเจ้าหน้าที่มาอยู่ประมาณสามท่านที่เห็น ยืนอยู่ตรงนั้น มา มากันสามท่านครับผม ก็ ก็คิดว่าตอนนี้ก็จับกันสามล้านก็นึกว่าจะ น่าจะราบรื่นนะ อืม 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 สามล้านผมว่าน่าจะอาจจะน่าจะได้แค่ล้านเดียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้รอรอนายจ้างของทางด้านร้านนี้มานะครับ อืม อืม อาใช่ครับงงงงเหมือนกันนะครับผมเองตอนนี้อยู่ในเหตุการณ์เองก็ยังยังงงเหมือนกันนะครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยวร้านเดี๋ยวผมพาเดินเดินไปดูครับร้าน คือเป็นร้านร้านนี้นะ อา ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนเฝ้ากันอยู่สามคนนะครับแล้วก็บอกว่าจับกันจับกันทีละร้านสิ แล้วตอนนี้ ตอนนี้ผู้ต้องหา หายไปทั้งที่เจ้าหน้าที่ยังยืนเฝ้ากันอยู่สามคนนะผมยืนยันได้ <chuckles> <laughs> เนี่ยเจ้าที่ยืนกันอยู่สามคน เฝ้าอยู่แล้วตอนนี้ผู้ต้องหาหายไปไหนแล้วก็จับกันทีละร้าน เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม ซึ่ง ก่อนที่จะทำการเข้าจับกุมแล้วก็มีการถ่าย คลิปวิดีโอการซื้อขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็ พี่เจ้าหน้าที่สามคนนะฮะ ก็ให้ดูการทำงานเอาฮะ
แม่งเต่าหมาเยอะแยะ สัตว์ ตำรวจยืนดูแต่ ไม่จับ อ่า นะ เดี๋ยวผมต้องไปที่นครบาลสี่ครับ ตอนนี้ผมยังไม่สามารถสรุปอะไรได้เดี๋ยวผมจะต้องไปที่ ตำรวจนครบาลสี่ แล้วก็ให้เขาเรียกนายตำรวจทั้งสามนายเนี้ย ไปสอบสวน ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับ ตำรวจสามไอ้เหี้ย เกิดอะไรขึ้นกับตำรวจสามนายนี้นะครับ รถกูจอดไกลเลย นะครับ แป๊บนึง <laughs> รถก็จอดไกลมาก เอ้ยตำรวจยืนเฝ้าสามคนแต่ผู้ต้องหาหาย ผู้ต้องหาหนีไปได้ ผู้ต้องหาหาย ตำรวจตำรวจยืนอยู่สามคน เออฮะ ตำรวจยืนสามคน ผู้ต้องหาหนีแบบไม่เรื้อน้อยเรื้อตัว เออ แปลกไหมอ่ะ แต่ว่ากูต้องพาเขาไป ไปโรงพักเอง นะ เพราะว่ากูต้องพาเขาไปโรงพักเอง อืม ดีเหมือนกัน แต่รถโคจอดไกลด้วย <laughs> เป็นสอนอลาดพร้าวนะครับสอนอลาดพร้าว เออ มาสามคน เมียมาสามคน ให้จับไม่จับ แถมปล่อยผู้ต้องหาหนีไปต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวเราจะต้องไป ไปหาผู้บัญชาการผู้บัญชาการนครบาลสี่นะครับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคตามเรื่องครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้อง ขับรถนะเดี๋ยวมันจะ มันจะแบนแบนผมอีก จะจอดรถไปไหนวะ เออ จำที่จอดรถไม่ได้แล้ว ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ